ต่อไปนี้คือคำแนะนำและความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญในการใช้เครื่องวัดอุณหภูมิหน้าผากสำหรับการตรวจวัดไข้ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามเรื่องนี้กับนักมาตรวิทยาที่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ
เครื่องเนี่ยเรียกว่า forehead thermometer แต่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เครื่องวัดอุณหภูมิหน้าผาก หลักการในการวัดเป็นการวัดการแผ่รังสีความร้อนของวัตถุ คือวัตถุที่มีอุณหภูมิเนี่ยมันก็จะแผ่รังสีความร้อนมา เราก็มีหัววัดไปวัดการแผ่รังสีความร้อนนั้น และประมวลผลออกมาเป็นอุณหภูมิ ในลักษณะของตัวเทอร์โมมิเตอร์เป็นรูปปืนก็จริง แต่ไม่ได้ยิงอะไรไปหาเราเลย เป็นการวัดจากสิ่งที่ร่างกายเราเองนี่แหละแผ่ออกมา
ตรวจดูความพร้อมของเครื่องและการตั้งค่า
ควรสำรวจเทอร์โมมิเตอร์ก่อนครับว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานไหม ลองกดวัดดูก่อนตัวแบตเตอรี่ต่ำไหม เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่ต่ำก็จะมีผลต่อการวัด แล้วพอจะเริ่มทำการวัดเลือกโหมดในการวัดให้ถูกต้องก่อน โดยปกติเนี่ยเครื่องมี สอง โหมดหลักๆ โหมดแรกโหมด Surface จะใช้วัดอุณหภูมิของวัตถุทั่วๆไป อีกโหมดหนึ่งที่เราจะต้องใช้งานกันก็คือโหมด Body Temperature หรือว่าโหมดวัดอุณหภูมิร่างกาย ก็ต้องปรับไปอยู่ในโหมดการวัดอุณหภูมิร่างกายก่อน
ก่อนการใช้งานควรทำดังนี้
เทอร์โมมิเตอร์นั้นควรอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เราจะทำการวัดไม่น้อยกว่า สามสิบ นาที บางรุ่นอาจจะเขียนแค่ สิบ นาที ณ ขณะนั้นถ้าอุณหภูมิแวดล้อมเนี่ยสามสิบ องศา เอาเครื่องจากห้องแอร์ ยี่สิบห้า องศา ก็ควรจะมาอยู่ที่ สามสิบ องศาก่อน เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เครื่องจะต้องรับรู้คืออุณหภูมิแวดล้อม เครื่องก็จะมีเทอร์โมมิเตอร์ในเครื่องอยู่ตัวหนึ่งที่จะทำการวัดอุณหภูมิ ณ ขณะที่เครื่องอยู่เนี่ยอุณหภูมิแวดล้อมมีค่าเท่าไหร่ แล้วเขาจะผ่านฟังก์ชันการแก้ค่า เพื่อจะนำไปบวกกับค่าอุณหภูมิที่วัดได้จากที่หน้าผาก แล้วแสดงค่าเป็นอุณหภูมิร่างกาย
ในส่วนของผู้ที่ถูกตรวจวัดอุณหภูมิ
ก็ควรจะอยู่ในบริเวณที่ทำการวัดอย่างน้อยสักห้านาที อันนี้โดยประมาณนะครับ เพราะว่าสมมุติว่าเดินมาจากที่ร้อนมา แล้วก็เข้ามาในตึกแล้วทำการวัดเลยเนี่ย อย่าลืมว่าสิ่งที่เราวัดคืออุณหภูมิผิวหนัง ข้างนอกเนี่ยมีดวงอาทิตย์ฉายมาอุณหภูมิผิวหนังเพิ่มขึ้น พอมาวัดปุ๊บเนี่ยเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยรับรู้อุณหภูมิแวดล้อมณบริเวณที่ทำการวัดคืออุณหภูมิในห้องแอร์ ฉะนั้นแล้วค่ามันจะผิดเพี้ยนไป พูดง่ายๆว่าวิธีการวัดที่จะให้ค่าได้ถูกคือทั้งเครื่องมือที่วัดและคนที่ถูกวัดเนี่ยควรอยู่ในสภาวะแวดล้อมเดียวกัน
ความห่างหรือระยะการวัด
ควรเป็นไปตามที่คู่มือของผู้ผลิตแนะนำ โดยปกติจะไม่เกิน สิบห้า เซน บางรุ่นเนี่ยเขามีฝาครอบครอบหัววัดอยู่ก่อน ให้ฝาครอบแตะเข้ากับที่หน้าผาก คล้ายๆกับว่าเป็นการบังคับเองว่าระยะห่างต้องห่างกันเท่านี้นะ เขาถึงจะวัดถูก ทีนี้เนี่ยทำไมเขาถึงต้องกำหนดระยะห่าง ห้าถึงสิบห้า เซน เพราะว่าเทอร์โมมิเตอร์ประเภทนี้ก็คล้ายๆกับกล้องถ่ายรูป คือเวลาเราห่างจากเป้าที่เราจะวัดเนี่ย นั่นหมายความว่าเราก็จะเห็นพื้นที่ทำการวัดกว้าง อาจจะไม่ได้วัดเฉพาะที่หน้าผาก อาจจะวัดศีรษะ อาจจะวัดข้างๆไป ฉะนั้นและเหตุผลคือทำไมถึงต้องวัดใกล้ เพราะว่าต้องการโฟกัสว่าให้อยู่บริเวณที่หน้าผาก
หากเป็นไปได้ควรวัดซ้ำ
ถ้าให้ดีควรทำการวัดไม่น้อยกว่า สาม ครั้ง ปัจจัยในการวัดณขณะนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เช่น ยืนอยู่ที่โล่งไหมที่แจ้งหรือเปล่า แสงอาทิตย์มีผลหรือเปล่า สภาวะแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงไหม ก็อาจจะวัดซ้ำ ซึ่งหลักการวัดซ้ำเป็นหลักปกติของการใช้เครื่องมือทางการวัด เราก็ลองวัดซ้ำสามค่า ใช้ค่าที่สูงที่สุด สมมติว่าวัดได้ สามสิ สิบหกจุดสาม สามสิบหกจุดสอง สามสิบหกจุดห้า ใช้ค่า สามสิบหกจุดห้า แต่ถ้ายังเกิดข้อสงสัยในการวัดให้ใช้เทอร์โมมิเตอร์ประเภทอื่นทำการวัดแทนเช่นเทอร์โมมิเตอร์ที่วัดอุณหภูมิในช่องหูหรือว่าเทอร์โมมิเตอร์ที่อ่านค่าเป็นตัวเลขวัดอุณหภูมิแทนครับ
ส่วนที่หลายคนสงสัยเรื่องความแม่นยำของเครื่องนั้น
จริงๆแล้วถ้าเรา control สภาวะแวดล้อมได้ดีเนี่ยเครื่องก็สามารถวัดได้ถูกต้องเช่นเดียวกันนะฮะเครื่องเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนเพราะว่าสามารถทำการวัดได้เร็วเครื่องใช้เวลาวัดแค่เพียงหลักวินาทีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้ในกระบวนการการคัดกรองเนี่ยได้เลยแต่ถ้ามีข้อสงสัยว่าผลการวัดถูกต้องหรือไม่ก็ควรใช้เทอร์โมมิเตอร์อื่นทำการวัดซ้ำหลักการเดียวกันกับการตรวจเชื้อเราไม่ได้บอกว่าใครจะติดโควิดจากแค่ผลการตรวจที่เดียวเราต้องการผลการตรวจอีกที่หนึ่งเพื่อยืนยันผลหลักการเช่นเดียวกันครับเมื่อเราจะบอกว่าเอ้ยคนนี้มีไข้จริงหรือเปล่าเราต้องการเทอร์โมมิเตอร์อีกประเภทหนึ่งหรือตัวที่สองเพื่อทำการวัดว่าผลการวัดนี้ถูกต้องหรือเปล่า
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์